เรื่องราวจากหนังสือมหาบพิตร ในหลวงทรงถามพระอรหันต์ตอบ ที่สุดแห่งปุจฉาวิสัชนาธรรมที่คนไทยต้องอ่าน วีรวัฒน์ชนสวัสดิ์เรียบเรียง พระธรรมเทศนาหน้าพระที่นั่ง พระมงคลวิเศษกถา ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงมีความผูกพันกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะทรงเคยเป็นพระอภิบาล หรือพระพี่เลี้ยง ขณะที่ยังดำรงตำแหน่งสมณศักดิ์ ชั้นพระราชาคณะชั้นเทพ ชื่อตามสมณศักดิ์คือ พระโสภณคณาภรณ์ ในช่วงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงออกผนวดเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก่อนหน้าที่สมเด็จพระญาณสังวรจะทรงดำรงตำแหน่งพระสังฆราช ซึ่งในช่วงเวลานั้นยังคงดำรงตำแหน่งสมเด็จพระราชาคณะอยู่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระญาณสังวร รับพระราชทานถวายพระมงคลวิเศษกถา ซึ่งเป็นพระธรรมเทศนาหน้าพระที่นั่ง ในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สมเด็จพระญาณสังวร จึงทรงทำหน้าที่รับพระราชทานถวายพระธรรมเทศนากัณฑ์พิเศษนี้เป็นประจำเรื่อยมา จนเมื่อมีสุขภาพไม่อำนวย จึงไม่ได้รับพระราชทานถวายพระธรรมเทศนาในพระราชพิธีนี้อีก พระมงคลวิเศษกถา พระธรรมเทศนาในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ในพระบรมมหาราชวัง วันเสาร์ที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก รับพระราชทานถวาย ขันติเป็นประธาน เป็นเหตุแห่งคุณ คือศีลและสมาธิ กุศลธรรมทั้งปวง ย่อมเจริญเพราะขันติเท่านั้น ขันติเป็นธรรมเครื่องทำให้งาม คู่กับโสรัจจะ ซึ่งเป็นธรรมเครื่องทำให้งามเช่นกัน ขันติเป็นความอดทน โสรัจจะเป็นความเสงี่ยม ผู้มีขันติความอดทน และมีโสรัจจะความเสงี่ยมนั้น เป็นผู้งาม ธรรมสำคัญสองประการนี้เป็นที่ปรากฏเด่นชัดในสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าตลอดมา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพระชนชีพมากมายเกินกว่าจะนำมารับพระราชทานกล่าวถึงได้หมดสิ้น แต่ย่อมเป็นที่ประทับจับใจ ทุกผู้ที่ได้รับรู้รับเห็นทั้งปวง บางเหตุการณ์ก็หนักหนาใหญ่หลวงยิ่งนัก ยากที่ผู้ใดจะรับได้อย่างมีความอดทน ด้วยขันติมั่นคง มิได้ปรากฏความหวั่นไหวให้เป็นที่รู้เห็น เช่นที่สมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทรงรับได้ตลอดมา พระขันติธรรมที่เลิศล้ำนักหนา ปรากฏแก่สายตา แก่จิตใจพระสงฆ์นิกรไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินทั้งปวง ยิ่งวัน พระขันติธรรม ยิ่งใหญ่หลวงพ้นพรรณนา วิกฤตบ้านเมืองที่พากันวิตกกังวลไปทุกหนทุกแห่ง จนปรากฏเป็นความชุลมุนวุ่นวาย หวาดกลัว ไม่กล้าเผชิญชีวิตต่อไปก็มีอยู่ไม่น้อย เหตุเพราะขันติความอดทนไม่เพียงพอที่จะรับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน ว่าจะเป็นอยู่ช้านานเพียงใด วิกฤตการณ์นี้ที่ประกาศรับรองพระขันติธรรมล้ำเลิศเป็นอัศจรรย์ แห่งสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า พระผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐแท้จริง ทรงสงบนิ่งด้วยพระขันติธรรมและพระโสรจธรรม ขณะที่แทบทุกผู้ทุกคน กล่าวโทษใครต่อใครว่าเป็นเหตุ จนแทบไม่เหลือคนดีที่ไม่ถูกกล่าวโทษ จากคำของผู้นั้นบ้าง ผู้นี้บ้าง ขณะที่ทรงสงบอยู่อย่างงดงามยิ่ง ทั้งที่ประจักษ์แก่ใจ ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินทั้งปวงว่า ทรงมีพระราชหฤทัยเป็นห่วงพระสกนิกรอย่างยากจะประมาณได้ ขันติเป็นประธาน คือ ขันติเป็นใหญ่ เป็นเหตุนำ และสิ่งที่ขันตินำให้เกิดคือศีลและสมาธิ อันเป็นคุณทั้งสองประการ ศีลก็ตาม สมาธิก็ตาม จักไม่เกิดจากความไม่อดทนหรือไม่มีขันติ ขันติทำให้ยับยั้งการทำลายชีวิต เพราะอดทนได้ต่อความยั่วทางอารมณ์ เช่น ความโกรธ ความปรารถนา ต้องการที่จะผิดศีลธรรมอย่างรุนแรง จนถึงอาจจะทำลายชีวิตกันได้ เพียงเพื่อให้สมปรารถนา ขันติทำให้รักษาศีลข้อสองได้ ศีลข้อสองคือ เว้นจากการถือเอาของที่ไม่ใช่ของตน เมื่อความปรารถนาต้องการเกิดขึ้น แม้ไม่มีขันติความอดทนเพียงพอ ก็ยอมละเมิดศีลข้อสอง ขันติทำให้รักษาศีลข้อสามคือ เว้นจากการประพฤติผิดประเวณี ก็มีเหตุผลเช่นเดียวกันว่า รักษาศีลข้อนี้ไม่ได้ แม้ไม่รู้จักอดทนต่อความใคร่ความปรารถนาที่ผิดศีลธรรม ต้องมีขันติอดทนต่อความใคร่ความปรารถนาที่ผิดศีลธรรมได้ จึงจะรักษาศีลสามได้ ขันติทำให้รักษาศีลข้อสี่ได้ คือมีความอดทน เอาชนะความรู้สึกที่อยากจะพูดความไม่จริง เพื่อทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิดได้ จึงรักษาศีลข้อสี่ได้ ทุกคนอาจจะมีเวลาต้องการบิดเบือนความจริงบางอย่าง เพื่อประโยชน์ของตน แต่ถ้าอดทนสามารถเอาชนะความต้องการนั้นได้ ก็จะรักษาศีลข้อสี่ได้ ได้เป็นผู้มีวาจาสัตย์ ซึ่งเป็นที่สรรเสริญของบัณฑิตทั้งปวง และขันติทำให้รักษาศีลข้อห้าได้ ผู้ที่เสพของเมา คือผู้ที่ไม่สามารถอดทนเอาชนะความรู้สึกที่ต้องการอารมณ์มึนเมาได้ จึงไม่สามารถรักษาศีลข้อห้าได้ แม้จะเคยได้รับรู้รสชาติของสิ่งมอมเมามาก่อน เคยรู้สึกเป็นสุขกับความเคลิบเคลิ้มที่เกิดแต่อำนาจของสิ่งเสพติดทั้งหลาย แต่ถ้ามีขันติเกิดขึ้น เอาชนะความปรารถนาต้องการ จะได้รับอารมณ์มึนเมาได้ ก็จะสามารถรักษาศีลข้อห้าได้ เลิกละการเสพสิ่งมอมเมาทั้งหลายได้ ผู้มีขันติอดทนได้ เอาชนะความโกรธ ความปรารถนาต้องการที่จะผิดศีลธรรม ความใคร่ ความมีเจตนาให้เกิดความเข้าใจผิดจากความจริง และความต้องการเคลิบเคลิ้มมึนเมาได้ จักเป็นผู้มีศีลได้ และมีสมาธิได้ เพราะใจที่มีศีลสะอาดนั้น เป็นใจที่สมาธิเกิดง่าย จึงเป็นใจที่มีสมาธิได้ ผู้มีศีล มีสมาธิ ย่อมเป็นผู้ที่สามารถยังกุศลธรรม คือความดีทั้งปวงให้เจริญได้ ท่านจึงแสดงไว้ว่า กุศลธรรมย่อมเจริญเพราะขันติเท่านั้น สมเด็จบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้า ทรงทำพระคุณได้ใหญ่หลวง เกินความสามารถ เกินความเข้าใจของคนทั้งหลายนั้น นั่นเป็นเพราะทรงพร้อมด้วยศีลด้วยสมาธิ อันเกิดแต่ทรงบริบูรณ์ด้วยพระขันติธรรมสม่ำเสมอ ทั้งเพิ่มพูนยิ่งขึ้นตามกาลเวลา ตามความทรงพระเจริญแห่งพระชนมายุกาล เหตุการณ์ร้ายแรงน่าประหวั่นพรั่นพรึงเพียงใด มิอาจเอาชนะพระขันติธรรมได้ ดังปรากฏประจักษ์แจ้งชัดแล้วในปัจจุบัน วิกฤตการณ์เลวร้ายนักหนา หาอาจยังความเศร้าหมองให้เกิดแก่ศีล สมาธิ กุศลธรรมใดๆในพระราชหฤทัยได้
พระมงคลวิเศษกถาเป็นพระธรรมเทศนาสำคัญ ซึ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่สี่ โดยทรงโปรดเกล้าให้จัดเป็นธรรมเนียมพระราชประเพณี และมีการปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน พระสงฆ์ผู้ที่จะรับพระราชทานถวายพระธรรมเทศนานี้ ส่วนใหญ่จะถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติว่า จะต้องเป็นสมเด็จพระสังฆราชนอกเสียจากว่าพระสังฆราชประชวร จึงจะขอพระบรมราชานุญาตโปรดเกล้าให้เปลี่ยนเป็นสมเด็จพระราชาคณะองค์อื่นปฏิบัติหน้าที่แทน ทั้งนี้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัย นอกจากนี้พระมงคลวิเศษกถายังมีในสำคัญที่ซ่อนเอาไว้ก็คือเป็นพระธรรมเทศนาที่แยบคาย สอดแทรกด้วยกุศโลบาย เพื่อถวายคำแนะนำแก่พระเจ้าแผ่นดินสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงตรัสว่า อันพระเจ้าแผ่นดินย่อมเป็นผู้สูงสุดในมนุษย์นิกาย ยากที่จะมีใครกล้าถวายโอวาทได้จังๆ ถึงอย่างนั้นผู้หวังประโยชน์ในพระองค์จึงหาช่องทางที่จะถวายด้วยอย่างใดอย่างหนึ่ง อันการกล่าวพระราชจรรยานั้นเป็นอุบายถวายโอวาทอย่างละเมียด จึงเป็นแบบที่โบราณบัณฑิตได้ใช้มาประการหนึ่ง เมื่อว่าถึงการพระศาสนาก็เป็นหน้าที่พระธรรมกถึก จะถือโอกาสนั้นๆ ชักประชุมชน ตั้งแต่พระมหากษัตริย์เจ้าเป็นต้นไป ให้ตั้งอยู่ในกุศลสมาทาน